ผมเปิดทีวีไว้เฉยๆเนี่ยนะครับจู่ๆนะครับมันมีอุปกรณ์บลูทูธจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับส่งสัญญาณเข้ามานะครับที่ตัวทีวีเห็นไหมครับ โดยที่ว่าเราไม่ได้มีการไปเปิดในส่วนของฟังก์ชันบลูทูธกับตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเราเลยนะครับอยู่ๆมันส่งขึ้นมาไอตัวฝั่งทีวีรอบนี้มันจะขึ้น pop-up มาถามใหม่เราก็จัดการกดบอกไปได้เลยครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้ตัวอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามนะครับ จับคู่บลูทูธมาที่ตัวทีวี LG นะครับ เนื่องจากนะครับพอดีมีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะครับมีส่งคำถามกันเข้ามานะครับว่า จู่ๆนะครับบางทีเรารับชมทีวีกันอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับมันมีเหมือนอุปกรณ์ของใครก็ไม่รู้นะครับเชื่อมต่อมาที่ตัวทีวี LG นะครับเหมือนต้องการให้ตัวทีวีเนี่ยครับทำหน้าที่เป็นลำโพงแทนอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับซึ่งที่บ้านก็ไม่มีใครใช้อุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือหรืออะไรรุ่นที่มันจับคู่ขึ้นมาเลยนะครับอันเนี้ยนะครับผมก็เลยไปลองทดสอบดูว่าตัวทีวีเนี่ยในรุ่นหลังๆของ LG เขาจะมีฟังก์ชันใช้บลูทูธด้วยเสียงก็คือเหมือนเอาตัวทีวีเนี่ยนะครับจับคู่กับอุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธนะครับส่งสัญญาณเสียงขึ้นมาทำหน้าที่เป็นลำโพงแทนอุปกรณ์เหล่านั้นได้นะครับก็อันนี้ผมก็เลยลองสันนิษฐานดูว่ามันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ผู้ใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับใกล้เคียงต้องการจับคู่บลูทูธอาจจะจับมาผิดหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่าส่งเข้ามาแต่ว่าพอมันจับคู่กันครั้งหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันจะจำค่าไปนะครับก็ผมก็เลยลองดูแล้วโอเคมันมีวิธีการป้องกันหรือว่าบล็อกสัญญาณที่ไม่ให้ตัวอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเชื่อมต่อมาใหม่ได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขออนุญาตสาธิตกันให้ดูอีกทีแล้วกันว่า เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดจากอะไรนะครับแล้วเราสามารถป้องกันนะครับไม่ให้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับเชื่อมต่อมาที่ทีวีของเราอย่างไรได้บ้างนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามานะครับรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวฟังก์ชันการแชร์เสียงนะครับ จากอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะครับเข้ามาที่ตัวทีวีให้ทำให้ตัวทีวีเนี่ยทำหน้าที่เป็นลำโพงแทนตัวโทรศัพท์มือถือนะครับฟังก์ชันนี้มีในตัวทีวี LG ในซีรีส์ปี 2019 2020 นะครับ 2021 นะครับสังเกตดูก็คือให้เรากดปุ่ม Home เข้าไปนะครับไปที่ตัวแดชบอร์ดของบ้านเนี่ยนะครับมันจะนะครับโชว์หัวข้อนี้นะครับการแชร์เสียงด้วยบลูทูธนะครับหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนว่าให้อุปกรณ์ที่ต้องการจะเชื่อมต่อเนี่ยนะครับไปเปิดบลูทูธนะครับแล้วก็ค้นหาชื่อทีวีตามที่โชว์อยู่ที่ด้านล่างนะครับอย่างเครื่องที่ผมเอามาทดสอบวันนี้ก็จะเป็นตัว LG รุ่น UN7300 นะครับในซีรีส์ปี 2020 นะครับ สำหรับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับรุ่นที่ผมเอามาทดสอบวันนี้จะเป็นตัว Oppo Reno 4 นะครับก็คือผมจะเปิดตัวฟังก์ชันบลูทูธที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับเพื่อค้นหานะครับอุปกรณ์ใกล้เคียงนะครับสังเกตดูมันจะโชว์ตัวรหัส UN7300 นะครับที่เปิดหน้าการแชร์เสียงไว้เนี่ยนะครับขึ้นมาเราก็จัดการจิ้มเลือกไปเลยนะครับ กดจับคู่ นะสังเกตที่หน้าจอทีวีจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการตอบรับและด้านซ้ายมือด้านบนเนี่ยนะครับจะโชว์ชื่อสถานะของอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อนะครับอย่างมือถือที่ผมเชื่อมต่ออยู่เนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ใต้คำว่าพร้อมเล่นนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับเปิดคลิปวิดีโอนะครับจากทาง YouTube นะครับ เพื่อทดสอบดูว่าการเชื่อมต่อสมบูรณ์หรือเปล่านะครับสังเกตดูนะครับพอผมกดเลือกคลิปวิดีโอไปเนี่ยนะครับตัวสัญญาณเสียงเนี่ยจะส่งไปที่ตัวทีวีละ ได้ไงเดี๋ยวผมกดหยุดไว้ก่อนนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อนะครับสัญญาณตัวบลูทูธด้วยเสียงนะครับเพื่อให้ตัวทีวีทำหน้าที่เป็นลำโพงแทนอุปกรณ์มือถือหรืออุปกรณ์ต้นทางที่เราส่งสัญญาณเข้ามานะครับก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการจับคู่บลูทูธด้วยเสียงจากมือถือเข้าไปที่ตัวทีวีใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับอย่างแรกเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อแบบตั้งใจก่อนนะครับก็คือผมเปิดตัวบลูทูธที่ตัว ฝั่งโทรศัพท์มือถือนะครับตัวทีวีเนี่ยมันจะตอบรับ นะครับการเชื่อมต่อด้วยเสียงให้ออโต้เลยนะก็คือเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ใช้งานนะครับก็คือเข้าใหม่เนี่ยไม่ต้องไปเปิดหน้าแดชบอร์ดแล้วนะครับจับคู่เลยมันจำการเชื่อมต่อล่าสุดเวลานะครับโอเคอันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับส่วนต่อมานะครับจะมาเป็นเรื่องราวของการเชื่อมต่อนะครับตัวสัญญาณเสียงด้วยบลูทูธเข้ามาที่ตัวทีวี LG ของเราเนี่ยแบบไม่ตั้งใจนะครับคำว่าไม่ตั้งใจคืออะไรนะครับก็อย่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดูว่าเปิดทีวีผมเปิดทีวีไว้เฉยๆเนี่ยนะครับจู่ๆนะครับมันมีอุปกรณ์บลูทูธจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับส่งสัญญาณเข้ามานะครับที่ตัวทีวีเห็นไหมครับ โดยที่ว่าเราไม่ได้มีการไปเปิดในส่วนของฟังก์ชันบลูทูธกับตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเราเลยนะครับอยู่ๆมันส่งขึ้นมาให้เราสังเกตที่มุมซ้ายด้านบนมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเรานะครับก็ผมทดสอบลองกดปิดไปนะครับกากบาทปิดไปเนี่ยนะครับมันก็เหมือนจะปกตินะแต่ใช้งานอยู่นะครับสักพักหนึ่งนะครับไออุปกรณ์ตัวเดิมเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อนะครับเด้งเข้ามาที่หน้าจออีกแล้วนะครับไม่มีให้เรากดนะครับยอมรับอนุญาตอะไรนะมันส่งขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็พบปัญหานะครับคล้ายๆกับท่านผู้ชมที่มีสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการนะครับป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แนะนำกด Setting ที่ตัวรีโมทนะครับแล้วก็ไปเลือกหัวข้อการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับแนะนำไปดูที่หมวดการเชื่อมต่อนะครับหมวดการเชื่อมต่อแล้วก็เมนูย่อยเนี่ยนะครับลงไปดูที่นะครับการจัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับจากนั้นสังเกตดูครับบรรทัดล่างสุดเลยนะครับมันจะมีหัวข้อการแชร์เสียงและเป็นรูปถังขยะนะครับแนะนำกดนะครับสัญลักษณ์ถังขยะด้านหลังเพื่อนะครับลบประวัตินะครับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับล่าสุดที่เราเชื่อมต่อไปนะครับ คราวนี้ตัว pop up ข้างบนมันก็จะมีแจ้งเตือนว่าลบออกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมมา ทดสอบนะครับให้ดูว่านะครับพอหลังจากลบไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ตัวมือถือนะครับจัดการจับคู่ตัวสัญญาณบลูทูธเข้าไปที่ตัวทีวีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สังเกตดูรอบนี้นะครับพอผมกดจับคู่ไปแล้วนะครับไอตัวฝั่งทีวีเนี่ยมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้ 3 หัวข้อคือให้เลือกยอมรับนะครับ บล็อกนะครับหรือปฏิเสธการเชื่อมต่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูแต่ละฟังก์ชันเลยนะครับโอเคอย่างแรกเดี๋ยวผมจะเลือกนะครับเป็นการปฏิเสธนะครับการจับคู่นะครับจากการร้องขอไปก่อนนะครับ พอผมได้กดปฏิเสธไปนะครับผมทดสอบนะครับ จับคู่ตัวบลูทูธนะครับยกเลิกและจับคู่เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับไอ้ตัวทีวีมันก็จะ pop-up มาอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นการปฏิเสธชั่วคราวแต่รอบนี้ผมจะเลือกเป็นการยอมรับเข้าไปแทนนะครับ พอผมกดเลือกยอมรับไปนะครับไอ้ตัวฝั่งทีวีเนี่ยครับก็จะมีการตอบรับการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธด้วยเสียงนะครับแต่การจับคู่ครั้งนี้นะครับมันจะเป็นการจำให้ถาวรคืออะไรก็คือพอผมปิดแล้วเปิดตัวบลูทูธที่ฝั่งมือถือเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับมันจะเป็นการจับคู่ให้อัตโนมัติไม่มี pop-up ขึ้นมาถามแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่เผลอนะครับหรือพลาดนะครับกดยอมรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เราไม่รู้จักไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่มันจำให้ auto นะครับวิธีการจะไปป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ก็ให้เข้าไปที่หน้าเดิมนะครับการตั้งค่าทั้งหมดนะครับไปที่หัวข้อการเชื่อมต่อนะครับการจัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็ไปนะครับกดเครื่องหมายถังขยะนะครับที่การแชร์เสียงเพื่อให้ลืมการจับคู่ไปก่อนนะครับแล้วเมื่อไหร่นะครับที่ตัวอุปกรณ์นะครับเขาต้องการเปิดบลูทูธขึ้นมาอีกแล้วนะครับหรือ auto ส่งสัญญาณเข้ามาเนี่ยนะครับไอตัวฝั่งทีวีรอบนี้มันจะขึ้น pop-up มาถามใหม่แล้วก็จัดการกดบล็อกไปได้เลยครับ พอเรากดบล็อกเนี่ยสังเกตดูหน้าจอมันก็จะมีบอกเลยนะว่ามันจะบล็อกอุปกรณ์ให้เชื่อมต่อมาใหม่นะครับถ้าเราจะให้ตัวทีวีเนี่ยมันแจ้งเตือนไอ้ pop-up 3หัวข้อนั้นมาใหม่เนี่ยก็เข้าไปที่เมนูเดิมได้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ สำหรับใครที่พบปัญหานะครับแบบเดียวกันนี้นะครับแล้วหาฟังก์ชันการแชร์เสียงไม่เจอนะครับแนะนำรีเซ็ตค่าเริ่มต้นก็สามารถแก้ไขได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการใช้งานฟังก์ชันตัวบลูทูธด้วยเสียงกับตัว TV LG นะครับแล้วก็วิธีการป้องกันหรือว่าการปิดกั้นไม่ให้อุปกรณ์ที่ไม่ตั้งใจเนี่ยส่งขึ้นมาที่ TV LG ได้นะครับไงก็ลองทดสอบและใช้งานดูกันก่อนก็ได้นะครับไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ